พี่ริวสวัสดีหน่อย วันนี้พี่ริวทำอะไรคะสวัสดีครับวันนี้พี่ริวทำกับข้าวให้กิน
ไม่รู้ทำอะไรของอยู่
ใช่ ขายของ ขายของเสร็จแล้ว กับข้าวของพี่ริวนะ เดี๋ยวแม่จะพูดให้ฟัง อันนี้ก็คือจะเป็น อันนี้เป็นอะไร เป็นหม้อ อ๋อทำอยู่ใส่อยู่ ใส่อยู่ อันนี้ก็คือเป็ดตุ๋นนี่ต้มเป็ด อันนี้เอาเอ้ยอันนี้ตัวใหญ่เกินไป แล้วก็อันนี้ก็จะมีไก่ย่าง นกย่าง เต่าย่างใช่ไหมเอาปลากระเด็นไปนู่นแล้วลูกหยิบปลามาปลากระเด็นกระดอนไปแล้วนู่นเอาปลามานี่เอาปลามาไว้บนแท่นเนี่ย ลูกค้าเขาจะได้เลือกได้นี่ ลูกค้าก็จะได้เลือกนี่ปลา
ค่ะ
อันนี้ผัดอยู่นี่ผัดอยู่ เนี่ยรสก็ใส่เข้าไป นี่อะไรเลื่อยนี่กินเลื่อยด้วย
ไม่รู้อยาก
ส่วนอันนี้พี่ริวส่วนอันนี้คือคนที่เขามาขอซื้อพี่ริวใช่ไหม
ไม่อยาก
เนี่ยเขามาขอซื้อก็คือคนนี้ต่อแถว แต่ว่าคนนี้ก็คือแบบแฟนพันธ์แท้ถึงขั้นกับเกาะขอบกระทะกันเลยทีเดียวพี่ริวผัดเร็ว มีคนมาซื้อสองคนแล้วลูก ผัดเร็ว อันนั้นคืออะไรคะ คืออะไรคะ โอ้ท่าฟินนะคะท่าฟินในการทำกับข้าว
นี่มอยอันนี้ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่อะไร
มันเป็นค้างคาว
มันเป็นค้างคาว
ระดับดาวด้วย
เดี๋ยวเธอจะดูทีวีหรือว่าเธอจะทำกับข้าวไหม้หมดแล้วนะคะ มีคนรอซื้อสองคนเนี่ยเร็วๆลูก ยังไงต่อ โอเคพี่ริว อันนี้เสร็จแล้วพี่ริว อันนี้เสร็จแล้ว เอาปลาให้ลุงเสื้อแดง ลุงเสื้อแดงเขาเนี่ยเขามาก่อนเนี่ยเขามาเกาะขอบกระทะเลยเนี่ย เอาปลาให้ลุงเสื้อแดงเลยลูก เอาปลาให้ลุงเสื้อแดง เฮ้ยไม่ใช่กินเองสิเขามาซื้อนี่เอาให้เขา เอาให้เขาแล้วขอตังค์เขาด้วย ขอเงินเขาด้วยแบกไปเลยค่ะ คุณลุงขาแบกไปเลยนะคะ เอาพี่ริวคิดเงินเร็วนั่นเคาน์เตอร์คิดเงินเร็วคิดเร็วคิดเงิน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บกดยังไง คุณแม่สอนกดยังไงเร็วคิดเงินเร็วตึ๊บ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 กี่บาทคะ หยิบเงินเก็บเงินเก็บเงินคุณลุงเสื้อแดง เอาเงินใส่กระเป๋าเลยกระเป๋าเสื้ออยู่นี่กระเป๋าเสื้อ คุณลุงเสื้อแดงได้ปลาไปแล้ว คุณลุงเสื้อแดงไปแล้วบ๊ายบายพี่ริวก่อนบ๊ายบายโอเค เดี๋ยวพี่ริวขอตัวทำกับข้าวก่อนนะบ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย